อะไรนะ
พักบ้านไหนครับ
ไป ตรงกลางเต็นท์นะฮะ
นี่จองยังครับ
ยังไม่ได้จองฮะ
ไปดูที่บ้านผมไหมวิวสวยเลยกางเต็นท์
อ๋อ
พาไปไหม
ผมเดินทางมาถึงอำเภอเชียงดาวช่วงบ่าย ก็เลยแวะกินมื้อเที่ยงกับร้านส้มตำไก่ย่าง ซึ่งตั้งอยู่ตรงข้ามกับปั๊มปตท.ของตัวอำเภอ ส้มตำปูปลาร้ากินคู่กับไก่ย่าง คือเมนูที่ผมเลือกสั่งกับการได้ลองชิมเป็นครั้งแรกสำหรับร้านส้มตำร้านดังอีกหนึ่งร้านในอำเภอเชียงดาว ส้มตำรสชาติจัดจ้าน ไก่ย่างมาแบบฉ่ำๆ รสชาติกลมกล่อม ยิ่งกินคู่กันแล้วโคตรลงตัว และน่าจะเป็นอีกหนึ่งร้านของอำเภอเชียงดาวสำหรับร้านส้มตำไก่ย่างที่ผมอยากแนะนำ หลังจากอิ่มท้องผมก็ออกเดินทางไปต่อ โดยที่จุดหมายหลักในวันนี้ของผมก็คือ บ้านนาเลาใหม่ เป็นหมู่บ้านที่มีโฮมสเตย์อยู่มากมายเกือบทั้งหมู่บ้าน ซึ่งในวันนี้ผมไม่ได้ไปพักโฮมสเตย์สุดฮิตของหมู่บ้านนะ แต่ในวันนี้ผมได้มาตามหมุดหมายที่ผมได้รับจากกลุ่มจุดกางเต็นท์ ว่าหมู่บ้านแห่งนี้เพิ่งมีที่กางเต็นท์แบบแคมปิ้งเปิดได้ไม่นานนี้เอง มันไม่ใช่เต็นท์ที่กางไว้รองรับนักท่องเที่ยวของโฮมสเตย์เหมือนที่เคยเห็นในหมู่บ้านนะ แต่มันเป็นลานกางเต็นท์แบบจริงๆที่เอาเต็นท์ไปกางเองได้ และน่าจะเป็นลานกางเต็นท์ที่อยู่ใกล้กับดอยหลวงเชียงดาว มากที่สุดแล้วล่ะ จากข้อมูลที่ผมหามาพิกัดของจุดกางเต็นท์ให้ขี่ลงไปจนสุดถนนคอนกรีตของหมู่บ้าน แล้วจะเจอจุดกางเต็นท์เอง จากร้านส้มตำผมใช้เวลาเดินทางไม่ถึง 40 นาที ผมก็มาถึงปากทางเข้าหมู่บ้านนาเลาใหม่
อะไรนะ
พักไว้ไหนครับ
ไป ตรงกลางเต็นท์นะฮะ
มีจองยังครับ
ยังไม่ได้จองฮะ
ไปดูที่บ้านผมไหมวิวสวยเลยกางเต็นท์
อ๋อ
ผมพาไปไหม
เอาไปดูก่อนไปดูก่อน
ก็นั่นแหละครับ พอผมขี่รถมาถึงทางเข้าหมู่บ้าน ผมก็พบกับชายปริศนาที่ได้ชักชวนให้ผมไปกางเต็นท์ที่บ้านของเขา ผมได้ขี่รถตามพี่เขาเข้าไปแบบงงๆ ไปดูก่อนก็ไม่เสียหลาย ถ้าตรงกับหมุดหมายที่ผมได้ปักไว้ก็ดีไป ถ้าไม่ใช่เดี๋ยวค่อยหาทางย้ายที่อีกที
อ๋อตรงนี้แหละ มาตามลายแทง
พี่เขาได้ขี่รถนำทางมาตรงกับข้อมูลที่ผมหาไว้พอดี ถึงตรงนี้แล้วผมเริ่มมั่นใจแล้วแหละ ว่าบ้านพี่เขาก็คือที่เดียวกับจุดหมายที่ผม ได้ปักไว้ด้วยความบังเอิญ
โอ้สวยเลย
เดี๋ยวผมมาถอนให้นะครับ
ครับผม
นานหน่อยนะตัวเย็นๆพี่ดำครับ
ไม่เป็นไรพี่ชื่อพี่อะไรครับ พี่ดำอ๋อผมชื่อเอ็ดนะครับ
ครับ
ครับผม นะฮะโอเคขอบคุณครับ
ครับครับห้องน้ำอยู่นี่นะครับ
ครับผม บรรยากาศลานกลางเต็นท์ของเราฮะที่บ้านนาเลาใหม่ รู้สึกว่าจะเพิ่งเปิดให้กลาง เป็นวิวที่อยู่ใกล้กับ ดอยหลวงเชียงดาวมาก
ตัวผมเองก็เคยมาพักโฮมสเตย์ที่บ้านนาเลาใหม่หลายครั้งมากมาตั้งแต่ยุคแรกๆที่มีโฮมสเตย์อยู่เพียงไม่กี่หลัง และผมก็เคยมาพักที่นี่เกิน5ครั้งเข้าไปแล้วในรอบเกือบ10ปี อาจเรียกได้ว่า หมู่บ้านแห่งนี้ก็คืออีกหนึ่งกล่องความทรงจำของผมอีกที่หนึ่งเลยทีเดียว ผมยังเคยคุยกับเพื่อนเมื่อหลายปีก่อนที่เคยมาด้วยกันว่า ที่นี่น่าจะมีลานกางเต็นท์ไว้เป็นตัวเลือกบ้าง เพราะทำเลที่ตั้งของหมู่บ้าน เป็นวิวที่เหมาะมากกับการแคมปิ้ง และถ้าในวันที่อากาศเป็นใจแล้ว ทะเลหมอกของที่นี่ ก็งดงามไม่แพ้ที่ไหนในจังหวัดเชียงใหม่เลยจริงๆ นอกจากลานกางเต็นท์ของที่นี่จะใกล้กับวิวดอยหลวงเชียงดาวมากที่สุดแล้ว ผมว่าการเลือกกางเต็นท์ที่นี่มันมีข้อดีที่เราไม่สามารถหาได้จากการแคมปิ้ง ในอุทยานของทางราชการนะ คือลานกางเต็นท์ที่นี่สามารถเอารถจอดข้างเต็นท์ได้ ซึ่งสายแคมปิ้งก็คงรู้กันดีว่าการขนของเยอะๆไกลๆนั้น มันบั่นทอนพลังงานไปมากอยู่เหมือนกัน และที่สำคัญของการแคมปิ้งก็คือลานกางเต็นท์ที่นี่ สามารถก่อกองไฟได้เพื่อช่วยขับไล่ความหนาวเย็น หรือใครจะใช้กองไฟไว้ย่างเนื้อย่างหมู หรือทำอาหารก็ไม่ว่ากัน และก็อีกเช่นเคย ผมก็คือลูกค้าเพียงคนเดียวของลานกางเต็นท์ที่ไม่มีชื่อของที่นี่ ถ้าเป็นเมื่อก่อนผมก็เคยกลัวนะไอ้ความเหงาความวังเวงความเงียบความมืดหรือแม้กระทั่งความโดดเดี่ยว แต่พอได้ทำมันซ้ำๆบ่อยๆสิ่งที่ผมเคยกลัวต่างๆมันก็ได้ลดน้อยลง แต่ค่ำคืนนี้มันเป็นอีกหนึ่งคืนที่ผมรู้สึกเหงาแปลกๆนะ เพราะนี่มันคือการมาเที่ยวบ้านนาเลาใหม่เพียงลำพังครั้งแรกของผม แต่มันไม่ใช่ความเหงาที่ผมรู้สึกโดดเดี่ยว มันเป็นความเหงาที่ตัวผมรู้สึกถึงความโรแมนติก เมื่อนึกถึงเพื่อนที่เคยมาด้วยกัน ภาพความทรงจำต่างๆค่อยๆไหลผ่านเข้ามาในความรู้สึกของผมอย่างช้าๆในค่ำคืนอันหนาวเหน็บที่มีเพียงผมกับกองไฟเล็กๆที่อยู่เป็นเพื่อนกันเพียงลำพัง ถึงแม้ว่าตัวผมจะเคยมาที่นี่หลายครั้งแล้วก็ตาม แต่เชื่อผมเถอะว่า นี่คือวิวท้องฟ้าที่งดงามมากมายเกินกว่าครั้งไหนๆที่ผมเคยพบมาสำหรับหมู่บ้านแห่งนี้ ภาพเบื้องหน้าของผมคือดอยหลวงเชียงดาวอันยิ่งใหญ่ โดยที่มีแสงสีส้มที่กำลังระเบิดตัวเองพร้อมกับก้อนเมฆในเวลาที่เหมาะสมอย่างยิ่ง มันก็คือของขวัญจากท้องฟ้าที่ทำให้ความโดดเดี่ยวของผมมันไม่ได้เปลี่ยวเหงาอีกต่อไป
ไปต่อครับ เดินทางกันต่อ
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Age Journey ด้วยนะครับ